หาดทรายใสมากเลยค่ะ ใสเห็นตัวปลาเลยค่ะ เห็นปะการังเลยนะคะ เนี่ย เอ้ย เห็นปะการังเลย มันจะมีถ่ายรูป อันลองมาถ่ายรูปกัน <laughs>
เขาต้าเจอกับรองประธานไหม
น่าสน แต่เอวเขาสวยกว่า ถ้าแป๋วโพสก็จะเป็นนางนางหมูอะไรอะไรไม่ใช่นางเงือกนะ
เป็นดังหมู
ถ้าลองอะสวย นี่มาเดินชายหาดกับ เออ
แล้วไม่เป็นกับเขามาขยับแอม ไม่เอาอ่ะ ไปลอยอยู่ในน้ำ
ไม่เปลี่ยนชุดว่ายน้ำมาเล่นเหรอ
อืมไม่เอา ไม่ลง
ฮะ ทรายสวยมากเลยพี่
มันเหนียว
ทรายมันขาว ขาวแล้วก็สะอาดฮะ สาหาดทรายมันขาวขาวแล้วก็น้ำก็ไม่ลึกก็ใช่ น้ำมันไม่ไม่ลึกค่ะ ไม่ลึก สวยมากเลย สวยสวย เพิ่งดำน้ำมา อ่า นี่พวกเรา มาเล่นน้ำกัน
อุ้ยปลา
ฮะ
ไม่กลัวคนเลยนะ
เป็นเพื่อนเลยเนาะ
อืม